Myanmar's targeted
กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์
Myanmar's evidence in this case.
ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกเริ่มเปิดการไต่สวนในคดีที่แกมเบียยื่นฟ้องเมียน
Then Missus Nafata, as he
มาเมื่อปี
is one of the indicators of Myanmar's genocidal intent.
สองพันสิบเก้าในข้อกล่าวหาจงใจฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กลุ่ม ชาติพันธุ์ชาวมุสลิมโรฮิงญา
Mister Suleiman will return to discuss.
ท่ามกลางความหวังในการนำความยุติธรรมกลับคืนสู่ชาวโรฮิงญาหลายพันคนที่เสียชีวิตและผู้พลัดถิ่นอีกกว่า เจ็ดแสน คน หลายฝ่ายเชื่อว่าผลของคดีนี้มีแนวโน้มส่งอิทธิพลต่อคดีที่แอฟริกาใต้ยื่นฟ้องอิสราเอลในศาลโลกกรณีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา
They are ordinary folk. They have dreams and aspirations like all of us. And first and foremost, it is the most simple dream to be able to live in peace in their homeland under conditions of dignity and security. Myanmar has denied them that dream. In fact, it turned their lives into a nightmare, subjecting them to the most horrific violence and destruction one could imagine.
แกมเบีย ประเทศมุสลิมในแอฟริกาตะวันตก และประธานองค์การความร่วมมืออิสลาม หรือ โอ ไอ ซี ยื่นคำร้องต่อศาลโลกในเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันสิบเก้า กล่าวหาว่าเมียนมาละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและลงโทษอาชญากรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จากปฏิบัติการกวาดล้างชาวโรฮิงญาของกองทัพเมียนมา ปฏิบัติการดังกล่าวทวีความรุนแรงในปี สองพันสิบเจ็ด ส่งผลให้ชาวโรฮิงญาหลายพันคนเสียชีวิตและกว่า เจ็ดแสน คนต้องหลบหนีไปยังบังกลาเทศท่ามกลางการสังหาร การใช้ความรุนแรงทางเพศ การเผาหมู่บ้าน และการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลากหลายรูปแบบ ในปี สองพันสิบเจ็ด คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสหประชาชาติระบุว่าปฏิบัติการทางทหารของเมียนมามีลักษณะเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทางการเมียนมาปฏิเสธรายงานดังกล่าวมาโดยตลอด อ้างว่าปฏิบัติการของกองทัพเป็นการต่อต้านการก่อการร้ายอย่างชอบธรรมเพื่อตอบโต้การโจมตีของกลุ่มติดอาวุธมุสลิม ปัจจุบันชาวโรฮิงญาเกือบหนึ่งล้านคนยังคงอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยในบังกลาเทศ ขณะที่อีกจำนวนมากยังคงพลัดถิ่นหรืออาศัยอยู่ในเมียนมาภายใต้สภาพความเป็นอยู่อันเลวร้าย ตลอดช่วง สาม สัปดาห์ข้างหน้า ผู้พิพากษาศาลโลกจะพิจารณาว่าเมียนมาละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและลงโทษอาชญากรรมการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จริงหรือไม่ ซึ่งเมียนมายังคงเป็นภาคีของอนุสัญญานี้ ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศมองความเคลื่อนไหวนี้
เรากำลังพูดถึงนะครับเรื่องของสิ่งที่ศาลเขาให้พิสูจน์ที่เขาเรียกว่าเจตนาพิเศษในการที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประเด็นเรื่องของการพิสูจน์ในเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยเป็นประเด็นที่ทำได้ค่อนข้างยากหมายความว่ามันจะต้องมีลักษณะที่มันรุนแรงมากแล้วจะต้องถูกยกระดับว่าเป็นเจตนาอย่างแท้จริงเพื่อทำลายนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งให้หมดไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีฐานในการมาตรฐานในการพิสูจน์เนี่ยค่อนข้างสูงน้ำหนักในรายงานต่างๆนะครับที่ทาง แกมเบียหยิบยกขึ้นมาอ้างเนี่ยเขาจะหยิบยกในรายงานนะครับนะครับของ ยู เอ็น Fact Finding Mission นะครับคือคณะกรรมการค้นหาข้อเท็จจริงขององค์การสหประชาชาติน้ำหนักมันเป็นยังไงนะครับคำให้การของผู้เสียหายในคดีนี้เป็นยังไงบ้างพยานหลักฐานนะครับทั้งที่อยู่แบบรูปแบบออนไลน์ดิจิทัลออนไลน์ต่างๆภาพถ่ายดาวเทียมรูปภาพการเผาหมู่บ้านต่างๆเนี่ยก็อาจจะถูกหยิบยกนะครับขึ้นมาเป็นกระบวนการนะครับในการที่จะใช้ในการพิจารณาคดีคดีนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับสิ่งนี้มันจะกลายไปเป็นมาตรฐานในอนาคตนะครับว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในยุคปัจจุบันมันมีวิธีในการตัดสินแบบนี้แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วศาลจะมีคำตัดสินออกมาในลักษณะใดเนี่ยสมมุติว่าศาลนะครับมีคำตัดสินนะครับออกมาว่าเมียนมาผิดนะครับแต่ว่าการที่จะให้เมียนมาต้องปฏิบัติตามนะครับสิ่งที่มันอยู่ข้างในคำพิพากษานี่ก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรเพราะอาจจะต้องใช้แรงนะครับกดดันจากนานาชาติเข้ามาประกอบด้วยเช่นเดียวกันครับผม
ในช่วงปลายสัปดาห์นี้เมียนมาจะเริ่มนำเสนอข้อโต้แย้งต่อศาลคำตัดสินสุดท้ายของศาลอาจใช้เวลาหลายเดือนหลังการไต่สวนเสร็จสิ้นขณะเดียวกันคำตัดสินจากคดีนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญในระดับโลกของการพิจารณาคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ในกาซาเช่นกัน สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน